วันนี้พามาชมดอกไม้สวยๆนะคะ เหลืองอร่ามเต็มท้องทุ่งเลยจ้า จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ขอบใจคลิปภาพสวยๆจากน้องอลิสา in Japan ด้วยจ้า ไปชมดอกไม้สวยๆกันเลยจ้า